แล้วก่อนกินยามาก็มีปัญหาเรื่องอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับก่อนกินยา
ของกิยานี่ถ้าตัวนี่เนื้อกับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นตัว แล้วก็
อ๋อมันเป็นตุ่มอย่างเงี้ยเหรอครับตุ่ม
ไม่เป็นตุ่มค่ะไม่เป็น
มัน อ๋อปวดท้องเหรอครับ
แล้วก็ ไม่ใช่มีขนาดเป็นขนาดเป็นออกเป็น
อ๋อ
เป็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะ
แล้วมึงตัว แต่กูที่ชูนะ
อืม
แล้วนอนนอนแล้วก็ทำอย่างนี้นี่ เป็นอย่างนี้
แล้วนี่กินไปกี่ชุดแล้วครับผมของป้าแกครับ
少出吗？
ชุดชุดนี้
ไปสองชุดแล้วใช่ไหมครับ
嗯，那不那送出。
ชุดนี้สามชุดวันนี้สามชุด
อ๋อแล้วแล้วนี่จะมารับยาเพิ่มใช่ไหมครับกินอีกชุดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทานไปสามชุดเนี่ยอาการเป็นไงบ้างครับดีขึ้นไหมฮะ
กินหมดไปนี่สองชุดแล้วก็วันนี้สามชุด
อ๋อสามชุดแล้วใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่าก่อนที่กินนี่ก็มีอาการปวดอย่างที่บอกใช่ไหมครับมีอาการปวดท้องแล้วก็เหมือนเป็นอะไรที่แบบครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากครับผม